สวัสดีครับแฟนคลับจุลินทรีย์จิตอาสา ทั่วประเทศครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่ สิบแปด นี้นะครับ ลุงออสจะเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยไปเครื่องบินจากสนามบินดอนเมืองนะครับเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับเครื่องบินออกแล้วก็เดินทางหนึ่งชั่วโมงนะครับไปถึงจังหวัดอุบลอุดรราชธานี จังหวัดอุดรธานีนะครับนะครับในวันที่สิบแปดก็น่าจะไปถึงแปดโมงกว่าๆนิดนะครับก็จะมีแฟนคลับจุลินทรีย์จิตอาสามารอรับที่สนามบินนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับที่ สนใจแล้วก็โทรมาสอบถามเรื่องการลำเลียง จุลินทรีย์จิตอาสาไปศูนย์ปฏิบัติธรรม ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมปุเนตินะครับอำเภออำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งสำนักปฏิบัติธรรมก็ได้เตรียมพร้อมนะครับที่จะต้อนรับนะครับเราจะไปกันในชุด ทีมจิตอาสานะครับนะครับแล้วก็จะมีของทางท่านดรกิจพงษ์เทพินนะครับประธานศูนย์จุลินทรีย์ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งกำลังจะเปิดศูนย์เร็วๆนี้นะครับก็จะเดินทางมาต้อนรับกันที่จังหวัดอุดรนะครับแล้วก็ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมปุเนตินะครับที่โคกสะอาดครับนะตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรราชธานีก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงจิตอาสานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับวันที่สิบแปดนี้น่าจะประมาณสิบโมงนะครับไปพบกันที่สำนัก ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานปุเนตินะครับตำบล โคกสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรราชธานีนะครับแล้วก็สามารถโทรมาสอบถามลุงออสได้นะครับศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เก้า สอง เก้า เก้านะครับแล้วเราไปรับจุลินทรีย์ที่นั่นกันเราไปศึกษาเรียนรู้ว่าจุลินทรีย์มันไปกำจัดน้ำเสียได้อย่างไรไปดับกลิ่นเหม็นได้อย่างไรไปกำจัดขยะไปบำรุงดินให้ร่วนซุยไปเรียกไส้เดือนมหาศาลไปปลูกผักไม่ต้องใช้สารเคมีอย่างไรนะครับเราไปพบกันนะครับตอนนี้ก็มีแฟนคลับนะครับมาช่วยกันลำเลียงจุลินทรีย์จิตอาสานะครับแล้วเมื่อทั้งกู้นี้ศูนย์บริการใหญ่จิตอาสาพระราชทานก็โทรมาว่าเราจะลำเลียงกันไปวิธีไหนจะไปรถไฟหรือจะไปขนส่งอย่างไรก็ก็ต้องขอขอบคุณศูนย์บริการใหญ่จิตอาสาพระราชทานเป็นอย่างสูงนะครับพลเรือเอกคณีพลสงเจริญครับขอบพระคุณท่านมากๆนะครับลุงออสประทับใจมากครับ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีวันที่ฝนตกครับวันนี้ทุกท่านอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้จุลินทรีย์จิตอาสาตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝนตก เพิ่งจะหยุดหายไปสักสักครู่หนึ่งนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับชาวอุดรราชธานีนะครับ แฟนคลับซึ่งได้ขอจุลินทรีย์ลุงออสมาหลายท่านนะครับ ซึ่งได้บันทึกเบอร์โทรเอาไว้นะครับ ก็ทางสำนักปฏิบัติธรรมปุเนตินะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ซึ่งทาง คุณแม่ดอกคุณแม่ชีดอกไม้นะครับ ได้โทรประสานขอจุลินทรีย์ไปช่วยแก้ปัญหาให้กับสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งมีปัญหาสำคัญก็คือปัญหาในบ่อน้ำเน่ากลิ่นเหม็นมานานแล้ว อยากจะแก้ปัญหาตัวนี้นะครับ จะได้ปฏิบัติธรรมกันอย่าง สงบและมีความสุขราบรื่นดีนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องขยะเปียก ซึ่งทางสำนักปฏิบัติธรรมนั้นนะครับ ก็ไม่อยากจะทิ้งขยะ ให้เป็นปัญหาต่อสังคม อยากจะรับผิดชอบเองโดยการขุดหลุมฝังนะครับ ซึ่งท่านก็มีเนื้อที่ถึงหนึ่งร้อยไร่ในการปลูกต้นไม้ในสถานที่ปฏิบัติธรรม แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือสุนัขนะหมาเนี่ยแหละครับ เขารู้ว่าเราฝังตรงไหน เขาก็จะไปขุดไปคุยเหม็นเละเทะหนอนกระจุยกระจาย เต็มพื้นที่ โอ้ยไม่ดีเลยตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ชีดอกไม้จึงดักอยากได้จุลินทรีย์จิตอาสาซึ่งแก้ปัญหาตรงนี้ได้ในเรื่องการดับกลิ่นเปลี่ยนเศษอาหารให้กลายเป็นดินง่ายๆ สิบสาม วันขึ้นไปหรือกำจัดน้ำเสีย ซึ่งท่านได้รับข้อมูลจากสำนักปฏิบัติธรรม จันทประภาในสังฆราชูปถัมภ์ที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งทางคุณแม่บุญเพ็ญได้แนะนำนะครับซึ่งสถานปฏิบัติธรรมที่จันทบุรีนั้นนะครับก็ลุงออสได้นำจุลินทรีย์ไปขยายที่นั่นนะครับ ซึ่งคุณแม่บุญเพ็ญก็ได้ทำการขยายจ่ายแจกเป็นผลสำเร็จ ในการนำไปกำจัดกลิ่นกำจัดขยะกำจัดน้ำเสียในการปลูกป่าปลูกต้นไม้ ประสบความสำเร็จ แต่ที่จังหวัดอุดรเนี่ยก็เป็นเครือข่ายหนึ่งนะครับของสำนักปฏิบัติธรรม ซึ่งมีเครือข่ายทั่วโลกเลยครับ ออสเตรเลียอังกฤษหรือจังหวัดไหนๆก็มีนะครับ เฉพาะประเทศไทยนี่ก็ บอกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ จังหวัดนะครับ ปราจีนบุรีก็มีด้วยนะครับ ซึ่งมีเครือข่าย ที่อุดรธานีก็เป็นอีกหนึ่งเครือข่ายนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานปุเนติ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงออสก็จึงประสานไปที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับ ทางศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานก็เป็นโครงการจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วนะครับ ก็ยินดีนะครับประสานกลับมาว่ายินดีที่จะลำเลียงจุลินทรีย์จิตอาสาเนี้ยไปที่จังหวัดอุดรนะครับ เพื่อไปช่วยเหลือความเดือดร้อนให้กับประชาชน แล้วก็ชาวอุดรก็จะได้มีจุลินทรีย์มานำไปขยายจ่ายแจกกัน เพราะจุลินทรีย์ตรงนี้เป็นจุลินทรีย์ที่มีต้นทุนต่ำถึงเป็นศูนย์เขาใช้น้ำทิ้งน้ำล้างก้นหม้อน้ำแช่ข้าวเหนียว น้ำซาวข้าวมาผลิต แล้วโดยเฉพาะวัดวารามหรือสำนักปฏิบัติธรรมก็มีสิ่งเหล่านี้ทิ้งเยอะอยู่แล้ว เปลี่ยน สิ่งเหล่านั้นให้จากน้ำเสียให้เป็นสิ่งที่กำจัดน้ำเสียนะครับเพราะฉะนั้นลุงออสจึงเตรียมไว้ประมาณสิบแกลลอนนะสิบถังหก หกลิตรก็ประมาณหกร้อยลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอจุลินทรีย์ตัวนี้นะฮะไปถึงสำนักปฏิบัติธรรมนะครับปุเนติที่อุดรธานีนะครับสิบขวดนี้นะครับก็ให้ รักษาไว้ให้ดีนะครับ เราเขย่าขวดแล้วก็แบ่งทุกๆขวดครึ่งขวดครึ่งขวดเทลงถังขนาด สองร้อย สามร้อย ลิตรไว้นะครับแล้วก็เติมน้ำประปาเติมน้ำซาวข้าวหรือเติมข้าวเติมน้ำแช่ข้าวเหนียวน้ำล้างก้นหม้อให้เต็มสิบขวดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิบขวดที่ไปก็ยังคงเป็นสิบขวดเดิมเหมือนเดิมรักษาไว้และก็หมั่นนะครับอย่างก็หมั่นเขย่าอย่างนี้นะครับเขย่าอยู่เรื่อยๆนะถ้ามีฝ้าเกิดขึ้นนะครับ อ่านี่ลุงออสเพิ่งเขย่าแป๊บเดียวฝ้าก็เกิดขึ้นแล้วแสดงมีความเข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นลุงออสเนี่ยจะเลือกขวดที่มีความเข้มข้นจำนวนสิบขวดขุนพลสิบขุนพลเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีนะครับเร็วๆนี้ซึ่งทางศูนย์บริการจัดจิตอาสาพระราชทานนะครับก็จะมาช่วยกันไปแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนที่จังหวัด อุดรธานีนะครับก็จะประชาสัมพันธ์กันไว้ก่อนเนิ่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อได้จุลินทรีย์ไปแล้วครึ่งขวดใส่เทลงถังแล้วก็เติมน้ำเท่าตัวก็ได้แล้วก็ค่อยๆเติมข้าวเติมข้าวต้มหรือเติมน้ำล้างก้นหม้อน้ำแช่ข้าวเหนียวต่างๆจุลินทรีย์ก็จะขยายเป็นทวีทวีคูณสังเกตที่จมูกมีกลิ่นหอมสองมีฝ้าขาวขึ้นตราบใดที่ฝ้าขาวขึ้นอยู่ตลอดเวลาเราก็สามารถจะนำไปใช้หรือเติมน้ำให้ได้ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์จึงขยายอย่างไม่หยุดยั้งนะครับต่อไปที่จังหวัดอุดรธานีครับ สำหรับสำนักปฏิบัติธรรมปุเนติที่อุดรราชธานีนะครับคุณแม่ดอกไม้ท่านได้เล่าให้ฟังนะครับถึงปัญหาความเดือดร้อนที่สำนักปฏิบัติธรรมก็คือมีบ่อน้ำเน่ามีกลิ่นเหม็นมานานแล้วต้องทนดมกลิ่นเหม็นนั้นมานานอยากจะให้กลิ่นเหม็นหมดไปข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองคือสำนักปฏิบัติธรรมไม่อยากจะเป็นภาระให้กับสังคมไม่อยากทิ้งขยะเปียกนะครับให้รถขยะเก็บไปเป็นเน่าเป็นหนอนก็เลยใช้วิธีการขุดดินแล้วฝังขุดดินแล้วฝังขยะเศษอาหารเรื่อยไปแต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะเจ้าสุนัขเจ้าหมาต่างๆเนี่ยนะเขารู้ว่าเราขุดฝังอะไรไปเขาก็จะไปคุ้ยเขี่ยขึ้นมาหนอนเหม็นตลบอบอวนไปหมดไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ชีดอกไม้จึงอยากได้จุลินทรีย์เพราะว่าเราถ้าเรานำจุลินทรีย์ไม่ไปราดเนี่ยไม่ว่าจะอยู่สถานะใดจะฝังหรือจะทำอะไรก็แล้วมันจะง่ายคือกลิ่นจะหมดไปในไม่กี่นาทีปัญหาเรื่องกลิ่นจะหมดแล้วหนอนก็จะแมลงวันก็จะไม่มีในลำดับต่อไปแล้วก็กำจัดน้ำเสียได้ด้วยและที่สำคัญคือจุลินทรีย์ตัวนี้เขาใช้น้ำทิ้งน้ำที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียของที่นั่นก็คือน้ำล้างก้นหม้อใช่ไหมครับน้ำแช่ข้าวเหนียวน้ำสาวข้าวที่เราต้องทิ้งลงท่อระบายน้ำต่อไปนี้น้ำที่สำนักปฏิบัติธรรมปุเนติที่ต้องทิ้งจะกลายเป็นจุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะทำให้การขยายจุลินทรีย์ต้นทุนเป็นศูนย์และมีการขยายขึ้นเป็นจำนวนมากและ เราไม่เพียงจะต้องไปขุดหลุมอีกต่อไปแล้วเราสามารถจะเปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยดินบำรุงต้นไม้ที่สำนักปฏิบัติธรรมจะได้มีต้นไม้ที่งดงามมีผลไม้มีพืชผักโดยที่ไม่ต้องซื้อปุ๋ยซื้อดินเลยถ้าเรามีจุลินทรีย์ตัวนี้ตัวเดียวซึ่งได้รับการถ่ายทอดความรู้จากสำนักปฏิบัติธรรมจันทประภาคุณแม่บุญเพ็ญได้แนะนำว่าได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากลุงออสไปนะครับต่อไปก็จะไปสู่ที่จังหวัดอุดรราชธานีเป็นลำดับต่อไปท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีเศษอาหารสองถังไม่มากเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีมาสาธิตนะครับวิธีการเปลี่ยนเศษอาหารนะครับ ให้กลายเป็นดินนะครับภายในสิบสามวันในกระบวนการง่ายๆแล้วสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมครับนี่ เป็นดินไปหมดกลิ่นไม่มีแมลงวันไม่มีนี่ครับเราจะได้ถังเล็กไซส์ขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับฟั่มไปสิบวันเท่านั้นเองมือเดียวก่อนนะฮะ อึ๊บเห็นไหมครับท่านผู้ชมทุกอย่างเป็นดินไปหมดแล้วเห็นไหมครับ ครบสิบวันฟั่มถังสามวันขึ้นไปเปิดก็เป็นกองดินแล้วถังใบนี้ละครับถังเล็กใบนี้เดี๋ยวเราจะไปตั้ง ตรงไหนดีเพื่อจะทำการสาธิตให้เพื่อแม่พี่น้องประชาชนตั้งตรงนี้ครับถังเล็กนิดเดียวนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะใส่ใบไม้ลงไปนะครับแต่ก่อนอื่นจะใส่ใบไม้ลงไป เราพาทุกท่านมาชม กองดินสำหรับวันนี้ก่อนนะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมถ้าใครคอยติดตามมาตลอดท่านจะพบว่าบ้านลุงออสเปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นดินแบบเปลี่ยนแบบว่าเล่นไปเลยอ่ะ เปลี่ยนแบบสนุกสนานไปเลยจนจนจนทำไมรู้ไหมครับจนไม่รู้จะเอาดินไปทำอะไรแล้วครับ ดินเนี่ยเป็นดินปุ๋ยด้วยนี่ครับมีธาตุไนโตรเจนสูงมีไคโตซานสารเร่งรากจากเปลือกปูเปลือกกุ้งโอ้โหมีเปลือกไข่แคลเซียมสูงมีเปลือกสับปะรดเปลือกทุเรียนซึ่งมีโพแทสเซียมสูงโอ้โหมีครบครบหมดเลยนะครับใบกระถินยอดกระถินมีไนไนโตรเจนสูงเปลือก เปลือกเงาะเปลือกส้มโอ เปลือกแตงโมไหมฮะเปลี่ยนเป็นดินให้หมดไม่ต้องทิ้งเอาละครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำการสาสาธิต นะครับ มีขยะเท่าไหร่ ไม่พอครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเราเตรียมถังเรียบร้อยถังแตกนะครับแล้วเราก็ใส่ใบไม้ลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะนำเศษอาหารอันนี้เทลงไปนะครับแต่ก่อนอื่นหันมาดูตรงนี้นะครับนี่คือกระถางกระทรวงมหาดไทยนะครับที่เราไม่ต้องขุดดินเลยนะครับแค่วางลงไปเฉยๆและเทเศษอาหารใบไม้ปิดรถได้จุลินทรีย์ปัจจุบันนี้เป็นดินไปหมดแล้วคอยดูตามนะครับ ท่านผู้ชมคอยดูเห็นไหมครับเป็นดินไปหมดแล้วเนี่ยนะครับแต่ก้นเขาเจาะรูที่ก้นนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมเป็นดินหมดแล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกันครับและเราก็สามารถนำถังตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ต่อนะครับเอามาเข้าเรื่องตรงนี้อ่ะลุงออสจะทำการเทแล้วนะครับถังแรกลุงออสเทไปแล้วนะครับ มีอะไรบ้างมีขวดยาคูด้วยครับขวดพลาสติก นะฮะ แล้วก็ลุงออสก็ทำการล้างถังตัวนี้ ด้วยจุลินทรีย์ จิตอาสานะครับ ต่อไปเป็นถังต่อไปนะครับคือถังนี้ มีเปลือกทุเรียนเยอะมากครับ ท่านผู้ชมครับลุงอ้อได้เทถังที่สองลงไปแล้วนะครับประกอบไปด้วยเปลือกทุเรียนจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็เศษอาหารต่างๆแล้วก็เอาจุลินทรีย์นะครับราดลงไปในถังแบบนี้ เพื่อทำการล้างถัง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดท้ายด้วย ใบไม้ลงไปง่ายๆเลยครับ แล้วรอไปอีกสิบวันเราก็ฟั่มถังสิบวันขึ้นไปครับ แล้วเราก็ฟั่มถังแล้วก็อีกสิบสามวันแล้วก็อีกสามวันขึ้นไปโทษทีก็ เรานำ ถังไปใช้ต่ออย่างเช่นตัวนี้ฮะ ที่ผ่านมาอันนี้ครบสิบสามวันแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเขามีสภาพเป็นดินแบบนี้ นะครับแล้วเราก็ทิ้งให้เขาแห้งสักพักหนึ่งเราก็ตักไป หมักตักไปสะสมกลายเป็นดินต่อๆไปที่ที่เกิดประโยชน์นะครับ อันนี้นะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปเอา ใบไม้มาปิดท้ายนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อปิดด้วยใบไม้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับน้ำที่ไหลลงมาจากก้นถัง จุลินทรีย์นี้นะครับ จะซึมหายไปในพื้นดินเร็วมากจนเราแทบจับตาไม่ทันเลยเพราะว่าอะไรเพราะจุลินทรีย์เนี่ยทำให้ดินร่วนซุย ร่วนมากๆเลยเป็นเหตุให้น้ำจะไม่มีเฉอะแฉะบริเวณถังขยะเลยนะครับอ่ะเราไปดูหลังจากนั้นอีกสิบวันเราก็ฟั่มถังลงแบบนี้ นะครับท่านผู้ชม มีตัวอย่างให้ดูเป็นเป็นไม่รู้กี่ร้อยตอนแล้วครับตัวนี้ เมื่อครบสิบวันเราฟั่มถังหลังจากนั้นอีกสามวันขึ้นไปเราเปิดนำถังไปใช้แต่เราถ้ามีเวลาเราก็ทิ้งให้หลายๆวันก็ได้อีกสิบห้ายี่สิบเห็นไหมครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นกองดินแบบนี้น่ารักน่ารัก อันนี้น่าประมาณสิบห้าวันสำหรับตัวนี้น่าจะประมาณสิบกว่าวันเองนะครับท่านผู้ชมคอยดูนะครับเดี๋ยวใช้สองมือยกอึ๊บ นี่เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นี่ยังไม่ถึงสิบสามวันนะฮะ น่าจะประ น่าจะเพิ่งฟั่มไป ไม่วันเดียวนะฮะเนี่ย เห็นไหมครับท่านผู้ชมถ้าดูใกล้ๆ เขาเป็นดินแบบนี้ครับท่านผู้ชม กลิ่นไม่มีเลยแล้วพอเราเปิดให้เขาแห้งเขาสัมผัสอากาศแห้งวันสองวันเนี่ยเขาจะเริ่มย่อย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 เป็นกองดินไปเรื่อยๆตามเวลาห้วงเวลาเพราะนั้นน่ะเราจึงสา สามารถที่จะผลิต จุลินทรีย์ได้ในหลายรูปแบบเอ้ยโทษที <laughs> ผลิตดินในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น ไม่มีพื้นดินก็ใส่ในกระบะแล้วก็คว่ำบนนี้ท่านผู้ชมครับ ใครที่ติดตามเห็นไหมครับท่านผู้ชม มาคุยมาเขี่ยกันดูเป็นดินหมดแล้วเปลือกคงเปลือกไข่ยังอยู่ <laughs> เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยดินที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารปลูกอะไร ก็งามครับ ชม วันนี้อาเทเลยนะครับเราได้ข้าวบริจาคมาวันนี้นะข้าวบริจาคข้าวไรซ์เบอร์รี่จาก กรม ตำรวจสอบสวนกลางนะครับซึ่งแม่ครัวเขาก็ไปทำอาหารที่ ตำรวจสอบสวนกลางนะครับแล้วก็จิตอาสาเราบ้านอยู่ใกล้ นะครับ เราก็เลยไม่รู้จะเอาข้าวที่เหลือนี่ไปทำอะไรนะครับจิตอาสาก็เลยขอมาให้ลุงออส เนี่ยเป็นประจำเลยนะครับทำให้เราเนี่ย มีข้าวไลซ์เบอร์รี่ด้วยเหตุนี้แหละครับข้าวต่างๆนานา นำมาเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ได้เพราะฉะนั้นหัวเชื้อจุลินทรีย์จึงได้เต็มถังขนาดใหญ่นี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเห็นไหมครับเหตุนี้เองแหละครับถึงได้มีข้าว แจกประชาชนทั่วประเทศเลยที่ขอกันมานะครับรวมไปถึงน้ำซาวข้าวน้ำล้างก้นหม้อข้าวน้ำแช่ข้าวเหนียวข้าวก้นหม้อที่ข้าวอะไรที่มันเหลือเยอะแยะไปหมดเนี่ยเราไม่ต้องทิ้งเลย ก็กลายเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ขึ้นมาเพราะว่าจุลินทรีย์ในถังเนี้ยนะฮะเนี่ยไม่ใช่แมวนะฮะไม่ใช่แมวจุลินทรีย์ในถังเนี้ยอยู่อย่างเงี้ยหลายปีแล้วนะครับเราก็จะใช้ด้านบนแล้วก็เอา ทัพพีคนคนข้าวก็จะอืดขึ้นเรื่อยๆอืดขึ้นเรื่อยๆก็เลยมีข้าวเป็นต้น หัวเชื้อจุลินทรีย์อยู่ในแกลลอนตรงนี้ตลอดเวลานะครับที่จะส่งไปที่ในที่ที่ต่างๆทำให้เราได้แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่าง ประหยัด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับ